หลายคนเริ่มถามเริ่มสงสัยนะว่าผมกินอะไรอยู่ขวดเขียวๆอันนี้นะฮะน้ำเขียวๆอันนี้ นี่คือ อัลฟ่าคลอโรฟิลล์พลัส นะครับจากแบรนด์เรลเอ็กเซอร์นะฮะนี่คือสิ่งที่ผมกินจริงๆ เป็นคลอโรฟิลล์สกัดเข้มข้นนะฮะคือดีมากๆสำหรับผมนะฮะเรื่องกรดไหลย้อนดีขึ้นเยอะเพราะตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นคลอโรฟิลล์ที่สกัดจากต้นอัลฟาฟานะฮะและมีงานวิจัยรางวัลโนเบลบอกเลยว่าคลอโรฟิลล์จากต้นอัลฟาฟานะฮะเหมาะกับร่างกายและดีกับร่างกายของมนุษย์ที่สุดครับโอ้โหในยุคนี้นะฮะทั้งอาหารเอ่ยนอกจากจะแบบสิ่งที่เรากินเนาะกินรสจัดอะไรแบบนี้ ทั้งอากาศทั้งมลพิษเยอะมากๆนะฮะเราควรต้องดีท็อกซ์ล้างร่างกายให้สมดุลและกลับมาดีเหมือนเดิมนะฮะผมแนะนำเลยอัลฟ่าคลอโรฟิลล์พลัสตัวนี้นะฮะมีส่วนช่วยในการลดไขมันนะฮะคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ได้ด้วยครับและตอนนี้นะฮะเขามีโปรโมชั่นที่ดีมากๆนะครับซื้อ 2 แถม 2 ในราคา 999 บาทครับและคุ้มกว่านั้นอีกนะฮะซื้อ 4 แถม 2 ในราคา 1,190 บาทครับและนี่คือโปรที่ดีที่สุดนะครับบิ๊กเบิ้มเลยนะฮะซื้อ 5 แถม 3 นะครับมีกระบอกน้ำไปด้วยนะฮะในราคา 1,490 บาท คุ้มสุดๆครับทุกออเดอร์นะฮะจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะฮะรีบสั่งก่อนของหมดนะครับ